สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewmon Zone กับช่วงหวัดดีชาวซิม กลับมาอีกครั้งหนึ่งและดิฉันมิวม่อน ทุกคนพอจะรู้ไหมคะว่ารายการทีวีของชาวซิมเราเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้าง และในวันนี้นะคะ ฉันจะพาทุกคนไปดูรายการทีวีของชาวซิมด้วยกันแต่ละสถานีว่าพวกเราดูอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันเลย ทุกคนพร้อมหรือยังคะ เริ่มจากสถานีแรก เป็นการรายงานข่าวของชาวซิมเรา แล้วก็เป็นข่าวกีฬาค่ะ ดูเหมือนว่านายดำข้างบ้านของนักข่าวเขาจะเตะบอลชนะเพื่อนบ้านนะคะ และในข่าวที่สองนี้เขารายงานถึงการแข่งขันกีฬาลีลาศไอซ์สเก็ต เป็นกีฬาที่ซิมต้องหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปเพื่อแข่งกัน จนนักข่าวรู้สึกว่าโอ๊ยดิฉันเวียนหัวจังเลยค่ะ และทางห้องส่งยังบอกอีกด้วยว่าไม่ใช่แค่ปวดหัว มันยังปวดหลัง โอ้ฉันเห็นแล้วฉันขอฟ้องเพื่อนแป๊บนึงนะคะ มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข่าวต่อไปเป็นบาสเกตบอล ไหนลองฟังคุณติกิตพูดสิคะ สวัสดีครับ ผมติกิต เรามาลุ้นกันว่าคุณบิบดี้เขาจะ dunk ได้หรือไม่ แต่ว่าน่าสงสารคุณบิบดี้นะครับ ที่เขาเป็นห่วงเท่าไหร่ก็เป็นได้แค่เพื่อน นั่นแหละครับ คุณบิบดี้ก็เลย dunk จนสาหัส และได้ถอนตัวออกจากการแข่งขันในที่สุด ส่วนการแข่งขันปิงปองระดับโลกของซิม เรียกได้ว่าแชมป์โลกของเราก็น่าสงสารไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าชนะที่หนึ่งแค่ไหนก็ไม่ได้ใจเธอมา โอ้ยฉันฟังแล้วฉันสะเทือนใจมากเลยค่ะ นั่นแหละครับ มาต่อกันที่การแข่งขันสโนว์บอร์ด ถึงแม้ว่าภาพที่ทุกคนเห็นมันจะดูตื่นเต้น แต่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่ากับเธอปฏิเสธเราหรอกครับ นั่นแหละครับ ผมติกิตและคุณทีปนาขอจบการนำเสนอข่าวกีฬาแต่เพียงเท่านี้อ่ะมาเปลี่ยนช่องกันดีกว่าค่ะ ช่องต่อไปเราลองมาดู รายการสำหรับเด็ก ดูซิว่าเด็กของ The Sims เขาดูอะไรกันบ้างสำหรับเด็กๆชาวซิมที่จะได้ดูรายการพวกนี้นั้นก็จะได้เห็นการร้องเพลงและการสอนเต้นของคุณครูโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง พร้อมกับเอ่อเจ้าหนูเอ่อเน็ตไอดอลของเด็กๆละมั้ง แล้วก็อะไรเบบี้ชาร์คพร้อมกับไอ้เจ้าไส้กรอกดุกดิกและโครงกระดูก อ๋อ นี่เด็กซิมเขาดูอะไรอย่างงี้ โอ้โห โอ้โห เอวพลิ้วเชียว ไอ้เจ้าโครงกระดูกเอวพลิ้ว แล้วก็ไส้กรอกที่เป็นนักดนตรีอะนะ นี่เด็กซิมเขาดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่ไงมีคนแคระทั้งเจ็ด เอ่อ แล้วก็มีไดโนเสาร์มากินคนแคระ โอเค เราเปลี่ยนช่องกันดีกว่า ต่อไปเป็นรายการซีรีส์รักโรแมนติกของชาวซิม เริ่มจากเรื่องแรก ณ คฤหาสน์แห่งหนึ่งของคุณอดัม ได้มีข่าวร้ายสุดสะเทือนใจเกิดขึ้นก็คือ แฟนเก่าของคุณอดัมนั้นได้เสียชีวิตลงไป แป๊บนึงนะคะ ฉันแชทเมาส์กับเพื่อนไปด้วย โอ้ หนังมันสนุกค่ะ ขอหาวนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีนะคะ ตอนนี้คุณเอ่อแฟนเก่าของคุณอดัมเขาประสบอุบัติเหตุจากนั้นพ่อบ้าน แม่ยายพ่อตาทุกคนทั้งตระกูลเสียใจมาก แต่คนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณอดัม พร้อมกับแฟนใหม่ที่ปลอบใจเขาอยู่ คนที่ควรจะเป็นนางเอกแต่ไม่ได้เป็น เพราะว่ายาย่าใหญ่ไม่ต้องการ ย่าใหญ่ชอบแฟนเก่ามากกว่า จบบริบูรณ์ อ๋อ โอเคค่ะ เรื่องแรก มาต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่สอง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณตาคนหนึ่งที่ได้พบรักกับหญิงสาว ซึ่งแท้จริงแล้วคุณตามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เท่านั้น แต่ว่าด้วยสารกัมมันตภาพรังสีบางอย่างทำให้เขาดูแก่ ทำให้แฟนเขาเสียใจหนักมาก คุณหมอก็เลยบอกว่าผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายให้เลือก คุณตาเลือกว่าฟังข่าวดี ข่าวดีก็คือการรักษาของเขาจะหายเป็นปกติ เขาจะไม่แก่ไปมากกว่านี้ และเขาจะเป็นอมตะค่ะ ส่วนสำหรับข่าวร้ายนะ หลังจากที่คุณตาดีใจได้ไม่นาน ข่าวร้ายก็คือแฟนของคุณตาได้หลงรักกับหมอเขาซะแล้วนะสิ นี่มันละครดราม่ารักโรแมนติกนี่นะ โอ้ น่าเบื่อจังเลยค่ะ ฉันว่าเรามาเปลี่ยนช่องกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าจบแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าจะ rerun ซีรีส์เรียบร้อยละ เราเปลี่ยนช่องกันดีกว่า ไปต่อกันที่ช่องของข่าวสารบ้านเมืองซิม สำหรับข่าวสารบ้านเมืองซิมในวันนี้ ผมติกิจและคุณทิปนาจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกดีกว่า มีการประท้วงเกิดขึ้นกับเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม เพราะว่าชีได้ปล่อยกัมมันตภาพรังสีเป็นจำนวนมากทำให้ชาวบ้านได้เกิดแก่เจ็บตาย ล้มตายกันเป็นหลายคน และได้มีอีกฝ่ายหนึ่งมาสกัดกั้น เพราะว่าเขาเป็นติ่งของนายทุนคนนี้ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณทีปนา ผมอยากจะบอกเลยว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้เพราะว่าคุณรู้จักเอ่อคุณ Mewmon Zone ไหมครับที่เขาเคยทำงานเป็นดับเพลิง เขายิ่งดับไฟมันยิ่งลุกลามก็เลยเกิดการสัมภาษณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นคะทำไมไฟถึงไหม้ทั้งเมืองขนาดนี้ เขายังไม่ให้คำตอบตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาขอไปดับไฟให้ได้ก่อน ส่วนข่าวต่อมานะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ต่อเนื่องเลย หลังจากที่คุณ Mewmon Zone เขาได้ดับไฟไป ดังนั้นเมืองซิมของเราค่อนข้างเกิดความเสียหายเยอะทำให้ส่งผลไปถึงอวกาศค่ะ ชาวชาวต่างดาวสะเทือนอย่างมาก เพราะว่ามีเอเลี่ยนมาบุกดาวซิม เนื่องจากไม่พอใจในการเผาเมืองของคุณมิวม่อน ซึ่งมันเร้าใจดิฉันมาก ฉันก็เลยรู้สึกเอออ่ะตัดไปแป๊บนึงนะคะ งั้นขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะอ่าเปลี่ยนช่องดีกว่าค่ะ ต่อไปเราดูช่องหนังแอคชั่นละกัน ดูเหมือนว่าหนังแอคชั่นกำลังฉายเรื่อง อินเดียนาซิม เรื่องราวเริ่มต้นจากอเล็กซ์ที่ต้องการหาทรัพย์สมบัติ แล้วก็หวังจะฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อไปครองใจเธอ เขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปยังพีระมิดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดในอียิปต์โบราณ เพื่อหาทรัพย์สมบัติและต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานา บุกน้ำลุยไฟหาทรัพย์สมบัติยังไงก็ตาม และเธอก็ยืนหัวเราะเยาะอยู่ ฉันก็เลยหาสมบัติสุดท้ายแล้วก็ไปด่าเธอก่อนว่าฉันฟันฝ่าอย่างยากลำบากก่อนที่จะกรี๊ดเจมัมมี่แล้วก็กระโดดกอดเธอจบบริบูรณ์อะไรวะเนี่ยอ้าวจบแค่นี้จริงเหรอ เปลี่ยนช่องไหมอ๋อมีมีรายการใหม่นี่นะ เอ้ยเรื่องใหม่นี่นะ ไหนลองดูซิเป็นซีรีส์เรื่องอะไรอีก หนังแอคชั่นที่ว่าด้วยเรื่องราวของเรามนุษย์หมาป่ากำลังกลายพันธุ์ อ๋อโอเคเข้าใจละ เป็นเรื่อง werewolf นี่เอง รู้ไหมว่าชาวเมืองทุกคนที่กำลังกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเขาไม่ได้ติดเชื้อ แล้วก็ไม่ได้เพราะว่าเห็นดวงจันทร์เต็มดวงหรอกนะ สาเหตุที่เขาเป็นมนุษย์หมาป่าและแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วเพราะว่าเขาให้คำแนะนำเพื่อน เพื่อนที่บอกว่าอยากจะเลิกกับแฟนเก่ามาแล้วครบ หนึ่งพัน ครั้งเขาก็เลยกลายเป็นมนุษย์หมาป่ายังไงล่ะ จบบริบูรณ์ มาต่อกันที่หนังแอคชั่นเรื่องที่สามว่าด้วยเรื่องของหญิงสาวกังฟูแห่งแผ่นดินใหญ่ที่กำลังบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขามาเพื่อฝึกวิชาต่างๆ พร้อมกับหาสมบัติลับที่เป็นคัมภีร์โบราณ แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าอยู่อย่างหนึ่งคือ เธอขึ้นเขาแค่ไหนสายตาก็ยังเห็นแต่เขาคนนี้เท่านั้น เธอก็ต้องต่อสู้กับความรักและอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าพระเอกจะเป็นศัตรูของเขาก็ตาม หลังจากที่เธอพยายามฟันฝ่าเอาชนะใจตัวเอง ทรัพย์สมบัตินั้นก็ถูกขโมยไป เธอก็เลยคิดได้ว่า อ๋อ ความรักมันกินไม่ได้ ความรักเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นี่เอง จบบริบูรณ์ มาต่อกันที่เรื่องที่สี่ เรื่องที่ว่าด้วยของ กลุ่มนักดับเพลิง ซึ่งนักดับเพลิงพวกนี้ ถ้าหากว่าคุณได้ดูช่อง Mewmon Zone คุณจะเห็นว่า Mewmon Zone เขาออกปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดเหมือนกับในหนังเรื่องนี้เลย ซึ่งฉันคิดว่าฉันชอบหนังเรื่องนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปติดตามได้นะคะ Flashing Light ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นต่ออีก หรือว่าสนใจเกมนี้มากๆ ก็คอมเมนต์บอกได้เลย โอ้ ดูสิคะเขาฟันฝ่า ฉันว่า Mewmon Zone เขาทำได้ดีประมาณนี้เลย เขาช่วยตัวประกันได้ดีค่ะ โอ้ ฉันชอบใจ ฉันขอปรบมือหนึ่งครั้งนะคะสำหรับ Mewmon Zone อ๋อ ดูเหมือนว่าหนังซีรีส์จะ rerun แล้ว แล้วก็จบแล้ว มาต่อกันที่ช่องของอะไรอีกนะ ช่องรายการตลกแล้วกัน มาดู comedy ของ The Sims สิเขาดูตลกอะไรกัน มาว่ากันด้วยรายการ comedy ของชาวซิม มันมักจะมาในรูปแบบของรายการทอล์กโชว์แล้วก็รายการเล่นตลกล่ะค่ะ ซึ่งเขากำลังให้มุกบอกว่าความรักที่ดีก็เหมือนกับไก่ เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าทุกคนต้องมีหงอนกันบ้างแล้วนะ ถ้าหงอนก็รีบง้อด้วยล่ะ ไม่งั้นยุ่งยากแน่นอน <laughs> นอกจากนี้ความรักของทุกคนก็เปรียบเหมือนปลาทู เพราะว่ามันมีก้าง ไม่สิ ที่จริงเป็นปลาทุกชนิดนั่นแหละ อืม ฉันยกนิ้วให้เลย เมื่อกี้เป็นนิ้วนิ้วชี้นะคะ เอาไว้คิด อืม สาบานได้เป็นนิ้วชี้จริงๆ อ๋อ จบแล้วเหรอรายการทอล์กโชว์น่ะ รายการต่อไปเป็นรายการเล่นดนตรีพร้อมกับวงตลก วงตลกที่ฉันกำลังมองอยู่ว่ามันตลกอะไร ฉันว่าเรา อืม เปลี่ยนช่องกันดีกว่าค่ะ comedy โคตรจะแป๊กเลย ต่อไปไปดูรายการอาหารกันบ้าง เอาล่ะสำหรับรายการอาหารตอนนี้ก็คือรายการมาสักทีเถอะเชฟนี่เอง จะเป็นการแข่งขันระหว่างศึกแชมป์อันดับหนึ่งของโลก The Sims และผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่ โอ้ฉันรู้สึกสนใจรายการนี้มากเลย ฉันอยากจะร่วมเข้าแข่งขัน ฉันคิดแล้วว่าฉันน่าจะมีสิทธิ์ในการแข่งขันบ้างนะ เพราะว่าทุกคนที่ติดตามช่องฉันก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าฝีมือของฉันน่ะดีแค่ไหน โอ้ดูเขาทำกระทะไฟไหม้ได้ขนาดนั้น แล้วก็ไฟไม่ไหม้สตูดิโอเขาทำได้ยังไงนะ ฉันว่าฉันก็น่าจะทำได้บ้าง ไว้ฉันจะลองทำให้ทุกคนดูเหมือนกันนะคะ โอ้ รายการนี้น่าสนใจมากเลย ฉันจะไปลงประกวดบ้างในสักวัน กลับมาสักทีเถอะเชฟ สำหรับรายการอีกอันนึงเป็นรายการอาหารที่ Home Cooking กับรายการใครๆก็เข้าครัวทำมั่วก็เข้าได้ มาเริ่มกันที่ครัวของคุณย่า คุณย่าจะสอนทำเมนูทุกอย่างที่เกี่ยวกับไก่ เริ่มจากการเอาผักทุกอย่างยัดจากตุดไก่ ยัดเข้าไปแล้วก็เอาไก่เข้าไปอบ จากนั้นเมื่ออบได้ที่พอประมาณแล้วให้เปิดตู้เย็นนำขาไก่และส่วนประกอบอื่นๆของไก่ออกมา เพื่อมาทอด ทอดไปเรื่อยๆ ทอดแล้วก็อย่าลืมเอาไข่ไก่มาตีด้วย จากนั้นตั้งน้ำซุปแล้วก็จบรายการดีกว่าค่ะ สุกไม่สุกไม่รู้แต่ว่าคุณน่าจะทำได้ อ๋อ ฉันว่าฉันจะลองไปทำดูนะคะ โอเค รายการอาหารก็จบแล้วสินะ มาเปลี่ยนช่องดีกว่า อืม ดูเหมือนว่าช่องสถานีโทรทัศน์ซิมจะไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะคะ งั้นเราปิดทีวีกันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในหนึ่งวันชาวซิมพวกเราเล่นอินเทอร์เน็ตกับอะไรกันบ้าง มาดูนะคะว่าพวกเราได้เห็นข้อมูลต่างๆในโลก The Sims มีอะไรบ้าง มาดูกันเลย เริ่มจากเข้าซิมเกิลแล้วก็ search ข่าวรายวัน ข่าววันนี้จะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็อุบัติเหตุรถชนพร้อมกับข่าวกีฬาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตามด้วยข่าวบันเทิง โอ้นี่คงเป็นเว็บไซต์สำหรับข่าวบันเทิงสินะ นี่เป็นข่าวเดทคบหากันสลับดีดแพดสินะ แล้วก็มีข่าวเลี้ยงอูฐ โอ้ฉันว่าเว็บข่าวอาจจะยังไม่น่าสนใจมากพอ แต่ฉันก็จะลองดูนะคะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้การเมืองกำลังเข้มข้นเลยค่ะ หมายถึง The Sims นะ The Sims เกิดการโหวตไม่ไว้วางใจขึ้นมา แล้วก็ทำให้ประชาชนเรียกร้องอย่างหนักค่ะ ฉันว่าฉันจะต้องรู้อสังหาใหม่แล้วล่ะ ฉันอยากย้ายประเทศ ฉันอยากย้ายเมือง เพราะว่าผู้นำของประเทศซิมเราเนี่ย ตอนเนี้ยใช้ไม่ได้เลยค่ะ ประชาชนอยากจะเปลี่ยนเขาก็ไม่ให้เปลี่ยนนะ ฉันละเบื่อจริงๆ อืม น่าจะหมดละกับเว็บไซต์หลักๆตอนนี้ เราลองเปลี่ยนเว็บกันค่ะ สำหรับเว็บต่อไปเราลองเข้า SimTube ไปดูกันว่าชาวซิมเขาอัปโหลดวิดีโออะไรกันบ้างนะ อืม ก็จะมีวิดีโอแบบว่าไลฟ์สไตล์ เป็น vlog เป็นนู่นเป็นนี่ โอเค ฉันให้ดาว rate สี่ดาวแล้วกัน แล้วก็ไหนลองดูวิดีโอต่อไปซิ วิดีโอนี้เป็นเกี่ยวกับไปเที่ยวสวนน้ำไปปาร์ตี้ อ๋อ โอเค ดูซิว่าเธอจะให้ดาวเท่าไหร่ ให้สามดาวเหรอ เฮ้ย สนับสนุนอันนี้หน่อยดิ content creator หน่อยดิ เฮ้ย ชิมิมอน ทำไมกดสามดาวอะ เอาดีๆ คลิปนี้ขอห้าดาวได้ไหม เนี่ยเขาอุตส่าห์ตัดต่ออย่างดี เยี่ยมห้าดาว สนับสนุนนะคะ สนับสนุนทุกการทำคลิป <laughs> ดีดีมาก ยายซิมอย่าไปลดดาวเขา เออ แล้วก็คลิปน่าจะซ้ำแล้ว ตอนนี้เราลองเปลี่ยนเว็บกันดีกว่า มาดูเว็บอะไรดี เออ เราเปลี่ยนจากการ search เว็บไปลองเป็นเล่นเกมแล้วกันไหม โอเค งั้นเรามาลองเล่นเกม The Sims หนึ่ง กันเถอะ นี่มีการอาบแดดนอนสระ แล้วก็มี โอ้โห ไอ้ตู้เนี่ย ตู้อะไรนะ ตู้กับแผ่นกรงขังที่เป็น party dance นะ โอ้ คิดถึงจัง แล้วก็มีลาน snow ที่เรามักจะซื้อไว้ในบ้าน ซึ่งบ้านเราไม่ได้ ไม่ได้เป็นธีมหิมะเลย แล้วก็จะเล่น แล้วก็เพลิงไหม้ โอ้ นี่เธอตั้งใจวางแผนมาให้เกิดไฟไหม้ซะนะ ยายมิวมอน นี่แล้วนี่เป็นอ่างวูฮูในตำนาน ฉันรู้ ฉันจำได้ เป็นอ่างที่แพงที่สุดเมื่อก่อนนี้ ซึ่งต้องใส่ motherlode อยู่ตลอดเวลา อืม สนุกดีค่ะ เกมซิมหนึ่ง ให้ซิมเล่นเกมซิม เยี่ยมไปเลย ซิมเองก็ยังเผาบ้าน แล้วเราเป็นใครเราจะไม่เผา โอ้ ล้อเล่นนะ โทษที <laughs> มา มาเปลี่ยนรายการกันบ้าง ต่อไปเราลองท่องโซเชียลมีเดียกันเถอะ อืม โซเชียลมีเดียซิมงั้นเหรอ ดูซิว่าเพื่อนๆแต่ละคนลงอะไรกันบ้างนะ เพื่อนชาวซิม เข้าที่ซิมบุ๊กหรือว่าทวิตซิม ไหนดูคุณมาลี คุณมานี แล้วก็คุณปรีดา เขาลงโพสต์โซเชียลว่า โอ้ วันนี้ทำงานน่าเบื่อจัง ก็เลยออกไปหนีงานไปปาร์ตี้ ฉันก็เลยไปคอมเมนต์ว่า ฮ่า ดีเลยค่ะ ปาร์ตี้ต่อไป หวังว่านายจะไม่ไล่ออกนะ โอเค แล้วก็การตอบกลับนี้คงมีในเร็วๆนี้ ไม่น่าล่ะเพื่อนบ้านไม่คบหาฉันสักคน ซิมบุ๊กก็คงประมาณนี้สินะ ตอนนี้ฉันอารมณ์ทะเลนมาก ฉันก็เลยอยากจะลองหามีมซิมดู มีมซิมก็จะมีแมวน่ะนี่ ยายสาวกรี๊ดสาวปาร์ตี้ที่ต้องการความปวดหัว แล้วก็มีอะไรเอ่ย เจ้าหนุ่มซอมบี้ โอ้ ฉันชอบมีมนี้จัง แล้วก็มี <laughs> หมาหล่อหมาใส่แว่น ฉันชอบมาก ฉันก็เลยคอมเมนต์ขอบคุณคนแจกมีมไปค่ะ โอ้ ซิม ซิมมีมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เหมือนว่ามีมจะหมดเว็บแล้ว ฉัน search จนหมดเว็บ งั้นเราลองมาดูเว็บอื่นๆกันบ้างไหม อยากรู้จังว่า Pick Up Line ของซิมมีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ มา เริ่มจากเว็บเบราว์เซอร์ของซิม แล้วก็ search ไปที่เว็บหนึ่ง อ๋อ กลายเป็นข่าวสารเดิมๆ งี้แปลว่าการเล่นคอมของซิมในเบื้องต้น แล้วก็รายการทีวีเบื้องต้นจบประมาณนี้สินะ มาปิดคอมพร้อมกับปิดคลิปกันดีกว่าค่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วสินะว่าชาวซิมของเราดูรายการทีวีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรให้ท่องในโลกของอินเทอร์เน็ตซิมบ้างอะนะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้เลย แล้วก็กดติดตามช่องไว้เพื่อดูเกมใหม่ๆหวัดดีชาวซิม อี พี ใหม่ๆ หรือว่าอยากพูดคุยแนะนำเกม แสดงความคิดเห็นอื่นๆต่างๆนานาก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ สำหรับหวัดดีชาวซิม อี พี นี้ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ
And now I know my heart is a ghost town.